โครงการห้องสมุดดีมีความสุข โรงเรียนบ้านโพนงาม ตำบลนาคำ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสอง โรงเรียนบ้านโพนงามได้ดำเนินการบริหารงานห้องสมุด สี่ ดี ตามแนวความคิดของหลักการบริหารที่เป็นกระบวนการครบวงจร พี ดี ซี เอ ประกอบด้วย สี่ ขั้นตอน Plan Do Check Act เพื่อพัฒนาห้องสมุด สี่ ดี ให้เป็นระบบมากขึ้น โดยใช้รูปแบบการบริหารงานห้องสมุดสู่ความสำเร็จด้วยห้องสมุด สี่ ดี โมเดล ประกอบด้วย หนังสือดี กิจกรรมดี บริการดี และบรรยากาศดี โรงเรียนบ้านโพนงามได้จัดห้องสมุดตามแนวทางในการประเมินห้องสมุดดีมีความสุข โดยแบ่งออกเป็น สาม ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านกายภาพ มีการจัดการด้านสภาพแวดล้อม ความสะอาด แสงสว่าง เสียง และการถ่ายเทอากาศอย่างเหมาะสม มีการออกแบบและตกแต่งอย่างเหมาะสมสวยงามและสร้างสรรค์ ตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมมองเห็นได้ง่าย ดึงดูดให้เข้าใช้บริการ มีการจัดพื้นที่และบรรยากาศที่เอื้อการเรียนรู้และการอ่าน มีหนังสือที่หลากหลายและเพียงพอกับจำนวนนักเรียน เช่น หนังสือพระราชนิพนธ์ หนังสือสารคดี บันเทิงคดี หนังสือภาษาต่างประเทศ วารสาร นิตยสาร หนังสือพิมพ์ หนังสือส่งเสริมการอ่าน มีโต๊ะเก้าอี้เพียงพอและจัดวางได้อย่างเหมาะสมกับการปฏิบัติงานและให้บริการ การออกแบบพื้นที่เอื้ออำนวยในการใช้บริการ มีการจัดแสดงนิทรรศการ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านของห้องสมุด มีการผสมผสานสะท้อนอัตลักษณ์ของท้องถิ่น มีมุมนั่งเล่นอ่านหนังสือ สอง ด้านการบริหารจัดการ มีการกำหนดนโยบายและแผนการดำเนินงานห้องสมุด มีโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน จัดให้ครูหรือบุคลากรทำหน้าที่บรรณารักษ์ และเจ้าหน้าที่ห้องสมุด และอำนวยความสะดวกในการให้บริการข้อมูล มีการจัดหมวดหมู่และทำรายการทรัพยากรสารสนเทศ ตามหลักสากล แสดงเวลาเปิด ปิด การให้บริการ และมีการจัดเก็บสถิติการใช้บริการ มีความรวดเร็ว สะดวกในการใช้บริการยืมคืนหนังสือ มีการส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ มีการจัดบริการสืบค้นทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์และทางอินเทอร์เน็ต มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอย่างต่อเนื่อง เพื่อปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน สาม ด้านความสุขของผู้รับบริการ นักเรียนมีความใฝ่รู้ ใฝ่เรียน และมีนิสัยรักการอ่าน นักเรียนปฏิบัติตามระเบียบการใช้ห้องสมุด นักเรียนเข้าใช้บริการห้องสมุดอย่างสม่ำเสมอ นักเรียนมีการบันทึกรักการอ่านทุกครั้ง นักเรียนมีความร่าเริง แจ่มใส ในขณะที่เข้ารับบริการห้องสมุด